จักรพรรดิมู่จง หรือจักรพรรดิอี้หวงตี้ จักรพรรดิองค์ที่ 10 แห่งราชวงศ์ชิง พระนามเดิมอ้ายซินเจียหลัวไจ้ฉุน พระโอรสองค์โตในจักรพรรดิเสียนเฟิง กับจักรพรรดินีเซี่ยวฉินเซียนฮองเฮา จากสกุลเย่เฮ่อนาล่า หรือพระนางซูสีไทเฮา ประสูติในปีเสียนเฟิงที่ 6 เดือน 3 ตรงกับคริสต์ศักราชที่ 1856 เสด็จขึ้นครองราชย์ในปีเสียนเฟิงที่ 11 ตรงกับคริสต์ศักราชที่ 1861 ขณะพระชนมพรรษา 5 พรรษา ใช้ชื่อปีรัชศกประจำพระองค์ว่าถงจื้อ โดยมีพระพันปีฉืออานไทเฮา และพระพันปีฉือสี่ไทเฮา เป็นผู้สำเร็จราชการร่วม ในปีถงจื้อที่ 11 ตรงกับคริสต์ศักราชที่ 1872 อภิเษกสมรสกับสตรีมองโก สังกัดกองธงน้ำเงิน จากสกุลอาลู่เทอร์ ญาติของพระนางฉืออานไทเฮา ภายหลังได้รับสถาปนาเป็นจักรพรรดินีเจ๋ออี้ฮองเฮา ในปีถงจื้อที่ 13 เดือน 12 ตรงกับคริสต์ศักราชที่ 1875 จักรพรรดิถงจื้อเสด็จสวรรคต สิริพระชนมพรรษา 19 พรรษา โดยไม่มีรัชทายาทสืบสันตติวงศ์ พระศพตั้งอยู่ที่สุสานชิงหุยหลิง เมืองจุนฮั่ว มณฑลเหอเป่ย จักรพรรดิเต๋อจง หรือจักรพรรดิจิ่งหวงตี้ จักรพรรดิองค์ที่ 11 แห่งราชวงศ์ชิง พระนามเดิมอ้ายซินเจียหลัวจ้ายเถียน พระนัดดาของพระนางซูสีไทเฮา พระโอรสองค์รองของฉุนเสียนชินหวังอี้ซวน พระโอรสองค์ที่ 7 ในจักรพรรดิเต้ากวง กับพระชายาเอกจากสกุลเย่เฮ่อนาร่า น้องสาวพระนางซูสีไทเฮา ประสูติในปีถงจื้อที่ 10 ตรงกับคริสต์ศักราชที่ 1871 เสด็จขึ้นครองราชย์ในปีถงจื้อที่ 13 ตรงกับคริสต์ศักราชที่ 1875 ขณะพระชนมพรรษา 3 พรรษา ใช้ชื่อปีรัชศกประจำพระองค์ว่ากวงซี่ โดยมีพระพันปีฉืออานไทเฮา และพระพันปีฉือสี่ไทเฮา เป็นผู้สำเร็จราชการร่วม ในปีกวงซี่ที่ 15 เดือน 1 ตรงกับคริสต์ศักราชที่ 1889 สตรีจากสกุลเย่เฮ่อนาล่า ได้รับแต่งตั้งเป็นฮองเฮา พระนามเซี่ยวติ้งจิ่งฮองเฮา หรือหลงอี้ฮองไทเฮา ในปีกวงซี่ที่ 26 ตรงกับคริสต์ศักราชที่ 1900 กองทัพพันธมิตรบุกเข้ายึดเมืองปักกิ่ง จักรพรรดิกวงซี่ พระนางซูสีไทเฮา และเชื้อพระวงศ์ต้องเสด็จลี้ภัยไปยังเมืองซีอาน หลังพันธมิตร 8 ชาติถอนกำลังออกจากกรุงปักกิ่ง จักรพรรดิกวงซี่ พระนางซูสีไทเฮาและเชื้อพระวงศ์จึงประทับกับกรุงปักกิ่ง ในปีกวงซี่ที่ 34 เดือน 10 ตรงกับคริสต์ศักราชที่ 1908 จักรพรรดิกวงซี่เสด็จสวรรคต สิริพระชนมพรรษา 37 พรรษา โดยไม่มีรัชทายาทสืบสันตติวงศ์ พระศพตั้งอยู่ที่สุสานชิงฉงหลิง เมืองอี้เซียน มณฑลเหอเป่ย จักรพรรดิซวนท่ง หรือจักรพรรดิปูยี จักรพรรดิองค์ที่ 12 และเป็นจักรพรรดิองค์สุดท้ายแห่งราชวงศ์ชิง พระนามเดิมอ้ายซินเจ๋หลัวผู่อี พระโอรสองค์โตของฉุนชินหวังไจ้เฟิง พระอนุชาในจักรพรรดิกวงซี่ กับพระชายาเอกโย่หลาน จากสกุลกวาเอ๋อเจีย ประสูติในปีกวงซี่ที่ 32 ตรงกับคริสต์ศักราชที่ 1906 หลังจักรพรรดิกวงซี่เสด็จสวรรคต พระพันปีฉือสี่ฮองไทเฮา หรือพระนางซูสีไทเฮา มีพระสวนีมอบราชสมบัติให้องค์ชายผู่อี ขึ้นครองบัลลังก์เป็นจักรพรรดิองค์ต่อไป องค์ชายผู่อีเสด็จขึ้นครองราชย์ในปีกวงซี่ที่ 34 ตรงกับคริสต์ศักราชที่ 1908 ขณะครองราชย์มีพระชนมพรรษา2 พรรษา ใช้ชื่อรัชศกประจำพระองค์ว่าซวนท่ง โดยมีองค์ชายไจ้เฟิงพระบิดาเป็นผู้สำเร็จราชการ และมีพระนางหลงอี้ไทเฮาทรงอภิบาลจักรพรรดิปูยี ในปีซวนท่งที่ 2 ตรงกับคริสต์ศักราชที่ 1911 เกิดเหตุการณ์ปฏิวัติชินไห่เพื่อล้มล้างราชวงศ์ชิง ในปีซวนท่งที่ 3 วันที่ 12 กุมภาพันธ์ คริสต์ศักราชที่ 1912 พระพันปีหลงอี้ฮองไทเฮาลงพระนามพระราชโองการสละราชสมบัติแทนจักรพรรดิปูยี สิ้นสุดราชวงศ์ชิง กลายเป็นระบอบสาธารณรัฐ วันที่ 1 กรกฎาคม คริสต์ศักราชที่ 1917 จางซุ่น อดีตนายพลผู้จงรักภักดี ที่ต้องการฟื้นฟูราชวงศ์ชิงหลังล่มสลาย ได้ทำการรัฐประหารที่ปักกิ่ง และทูลเชิญจักรพรรดิปูยี ขึ้นครองราชย์เป็นจักรพรรดิอีกครั้ง ในเวลานั้นจักรพรรดิปูยีพระชนมพรรษา 11 พรรษา จักรพรรดิปูยีครองราชย์ครั้งที่ 2 ได้เพียง 12 วัน ในวันที่ 12 กรกฎาคม ก็ต้องประกาศสละราชสมบัติ กองทัพปราบกบฏตีกรุงปักกิ่งแตก จางซุ่นพ่ายแพ้ ในปีคริสต์ศักราชที่ 1922 จักรพรรดิปูยีอภิเษกสมรสกับสตรีจากสกุลกัวโป้หลัว ภายหลังได้รับแต่งตั้งเป็นจักรพรรดินีเซี่ยวเคอหมิ่นฮองเฮา หรือพระนางหวานหลงฮองเฮา วันที่ 5 เดือนพฤศจิกายน ปีคริสต์ศักราชที่ 1924 เกิดการรัฐประหารขึ้นในปักกิ่ง โดยเฝิงยู่เสียง จักรพรรดิปูยีและเชื้อพระวงศ์ถูกขับออกจากพระราชวังต้องห้าม ในปีคริสต์ศักราชที่ 1932 เดือนมกราคม จักรพรรดิปูยีตัดสินพระทัยร่วมมือกับญี่ปุ่น เพื่อฟื้นฟูราชวงศ์ชิง ในปีคริสต์ศักราชที่ 1934 จักรพรรดิปูยีขึ้นครองราชย์ในนามจักรพรรดิหุ่นเชิดของจักรวรรดิญี่ปุ่น เป็นจักรพรรดิแห่งแมนจูกัว ใช้ชื่อปีรัชศกว่าคังเต๋อ หลังสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่สอง ในปีคริสต์ศักราชที่ 1949 จักรพรรดิปูยีถูกส่งตัวกลับจีนข้อหากบฏ รัฐบาลจีนโดยพรรคคอมมิวนิสต์ ส่งจักรพรรดิปูยีเข้าค่ายกักกันเพื่อปรับทัศนคติในมณฑลเหลียวหนิง ในปีคริสต์ศักราชที่ 1959 ได้รับการปล่อยตัวเป็นอิสรภาพ ใช้ชีวิตแบบสามัญชน วันที่ 17 ตุลาคม คริสต์ศักราชที่ 1967 จักรพรรดิปูยีเสด็จสวรรคต สิริพระชนมพรรษา 61 พรรษา เป็นจักรพรรดิองค์สุดท้ายของจีน